อีกหนึ่งเรื่องที่ฉะเชิงเทรานี่ก็น่ากลัวคุณผู้ชมสนามเด็กเล่น
ครับ
แล้วเป็นเด็กในชุมชนเขาก็จะไปวิ่งเล่นแถวนั้นปรากฏมีน้องไปกับกลุ่มเพื่อนเด็กอายุแบบหก หก เจ็ดขวบแปดขวบเนี่ยเด็กเล็กๆไปเจอกระเป๋าปริศนาเปิดขึ้นมาเป็นห่อสีดำๆไม่รู้อะไรกลายเป็นระเบิดระเบิดใส่มือน้องค่ะล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่
อืม
EOD ต้องลงพื้นที่ไปแล้วไปเจอเพิ่มเติมก็เลยต้องเปิดปฏิบัติการในการทำลายวัตถุปริศนาที่คาดว่าน่าจะเป็นวัตถุระเบิด
เอาพร้อมพร้อมแล้วนะถอยหลัง
ถอยหลังนะครับจุดระเบิดกันที่กำบัง จุดระเบิดกันที่กำบัง จุดระเบิดกันที่กำบังสามสองหนึ่ง เฮ้ย
แรง โอ้ยครับอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปรอไปสังเกตก่อน รอสังเกตแป๊บหนึ่ง ก็ตายที่ ก็ตายเลย
บึ้มอีกทีหนึ่งคุณ นี่คือปฏิบัติการที่ชุดตรวจเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า EOD นะคะเขาเอาวัตถุปริศนาคล้ายกับระเบิดปิงปองคือต้องเอามาทำลายก่อนเนื่องจากว่าได้รับแจ้งเหตุว่ามันมีกระเป๋าต้องสงสัยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งปัง ทำลายวัตถุระเบิดและเป็นระเบิดจริงๆค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งบอกว่ามีคนเอาไอ้ระเบิดพวกนี้ไปทิ้งเอาไว้ที่สนามเด็กเล่นของหมู่บ้านการเคหะบ้านโพโครงการสองอยู่ที่บ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราคุณผู้ชมไปดูจุดที่เกิดเหตุซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่เขาไปเก็บหลักฐานมาไอ้จุดตรงนี้ ที่วันนี้เจ้าหน้าที่ EOD ไปเก็บหลักฐานซึ่งเขาได้รับแจ้งค่ะบอกว่ามันมีกระเป๋าใบหนึ่งวางทิ้งเอาไว้หลังจากนั้นเนี่ยมีกลุ่มเด็กๆที่จะไปเล่นไอ้สนามเด็กเล่นแบบนี้ โอ้โหนี่ซากอะไรเต็มไปหมดเลย
โอ้ย
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยเดินทางไปตรงศาลาซึ่งเป็นที่ที่เขาไปเจอไอ้วัตถุปริศนาตรงนี้แล้วปรากฏว่าในกระเป๋าเปิดออกมามันจะมีลักษณะคล้ายกับก้อนกลมๆนะคะคือไม่แน่ใจว่าเป็นก้อนหินหรืออะไรแต่พันเอาไว้ด้วยเทปกาวสีดำจริงๆแล้วลักษณะแบบนี้คือเมื่อวานนี้มันมีสองลูกลูกนึงเนี่ยมีเด็กอายุหกขวบหยิบมาเล่นแล้วปรากฏมันระเบิดปุ้มใส่นิ้วนิ้วขาดนะคุณผู้ชมวันนี้คุณหมอเนี่ยต้องผ่าตัดในขณะเดียวกันนี่คืออีกลูกนึงที่หลงเหลือทิ้งไว้เขาก็เลยต้องมาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็นำวัตถุดังกล่าวเอาไปทำลายทิ้งเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์เป็นอันตรายกับชาวบ้านและนี่คือสนามเด็กเล่นคำถามคือใครเอาของแบบนี้มาทิ้งเอาไว้แล้วอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะเหตุการณ์นี้มีเด็กเคราะห์ร้ายน้องยังเล็กอยู่เลยคุณผู้ชมอายุแค่
นี่นี่นี่ ครับ
ห้าหก ขวบเองซึ่งวันนี้เราไปเจอกับทางด้านของ คุณยายน้องชื่อว่าน้องบิ๊กไบค์ล่าสุดเห็นคุณยายบอกว่าคุณหมอต้องผ่าตัดนะคะ
แล้วบอกว่าต้องตัดนิ้วออกฮะเพราะด้วยแรงระเบิดไอ้ลูกเมื่อกี้เนี่ยฮะที่ EOD ทำลายล้างเนี่ยมันดังตุ้มขึ้นมาแล้ววันนี้ถามว่าไอ้เจ้าระเบิดปริศนามันอยู่ยังไงตอนนี้คุณยายก็คือคุณจิราภานะฮะเป็นยายของน้องบิ๊กไบค์ยอมรับเลยในส่วนของหลานเองเนี่ยออกไปเล่นบริเวณสนามเด็กเล่นเนี่ยแหละฮะกับเพื่อนๆโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้มาก่อนแล้วเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองก็ยังทำกับข้าวกับปลาอยู่เลยฮะไม่ได้ทันระวังอะไรหรอกหลังจากที่ทำกับข้าวเสร็จเรียกหลานบอกเนี่ยมากินข้าวเลยลูกไม่อยู่ พอกลับมาอีกทีนึงบอกโอ้โหเห็นเพื่อนบ้านกระจกงงแงบอกนี่หลานโดนระเบิดหลานโดนระเบิดตอนนั้นคุณยายบอกโอ้โหใจไปอยู่ที่ตะตุ่มนึกว่าหลานจะเป็นอะไรพอไปเจอปุ๊บเห็นเลือดเนี่ยท่วมตัวหลานไปหมดเลย นำตัวส่งโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าต้องตัดนิ้วของน้องบิ๊กไบค์ทิ้งหนึ่งข้อนะฮะเพราะกระดูกเนี่ยมันแตกและคาดการณ์กันว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เอามาทิ้งน่าจะเป็นไอ้พวกวัยรุ่น เด็กช่างและเอาระเบิดมาซุกซ่อนเอาไว้ไว้สำหรับในการก่อเหตุ คุณยายบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตามไอ้แก๊งพวกนี้มารับผิดชอบให้ได้นะ
วิ่งแอบหนีอย่าไปเล่นกัน
อ๋อ
แล้วฉันกินข้าวเสร็จฉันก็ขับรถตามหาทั่วทุกซอย
อืม
แล้วก็กลับมา กลับมายังไม่ทันนั่งเลย แล้วหลานพี่ชายกันวิ่งมาตาม ยายยาย น้องเป็นอะไรไม่รู้เลือดเต็มตัวเลย
อืม อืมก็คือตานี่สามารถมองเห็นได้ปกติไหมคุณหมอว่าไงบ้าง
ก็คือมองเห็นอยู่ข้างแต่อีกข้างยังยังบวมยังมองไม่รู้เรื่องเลย
อืมเสร็จส่วนนิ้วนี่ต้องผ่าตัด
ส่วนนิ้ว
ค่ะคุณผู้ชมแล้วจริงๆแล้วเนี่ยในจุดที่เกิดเหตุที่บอกว่าเป็นศาลาไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนเข้าคนออกหรือเปล่านะคะแต่ไปเจอกระเป๋าสองใบใบหนึ่งเป็นสีขาวๆครีมครีมอีกใบหนึ่งเป็นสีดำนอกจากระเบิดปิงปองตำรวจไปเจออุปกรณ์เสพยาเสพติด
อ้าว
ทิ้งอยู่ในที่ชุมชนแล้วมีมีดอีกหนึ่งเล่มวันนี้เนี่ยคือกำลังจะบอกว่าความโชคร้ายของน้องบิ๊กไบค์ตอนที่เขาได้รับแจ้งว่ามันมีเหตุการณ์ระเบิดขึ้นมีรถกู้ภัยมารับตัวน้องไปส่งโรงพยาบาลแล้วคุณผู้ชมคะวันนี้คราวเคราะห์ของน้องจริงๆรถกู้ภัยบอกว่าตอนนั้นผมก็พยายามจะนำตัวน้องไปส่งโรงพยาบาลแต่ปรากฏว่ามันมีรถพ่วงคันหนึ่ง
เออ
แช่อยู่แช่ขวาอยู่แบบนี้คือไม่ยอมหลบให้รถกู้ภัยไปก่อนเพราะเขาต้องเปิดไซเรนใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนที่ระหว่างที่กำลังจะเอาตัวเด็กไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็รีบไปก็เปิดหวอไปเพราะเด็กเจ็บนิ้วก็จะขาดแล้วแต่รถคันนี้ไม่หลบค่ะ อยู่แบบนี้ มันจะมีบางช่วงที่จริงๆรถจะสามารถที่จะหลบเข้าซ้ายแล้วรถกู้ภัยก็จะไปขวาได้นึกออกใช่ไหมคะเวลาที่มีคนขอทางเราด้านหลังแต่รถคันนี้ไม่ยอมแอบซ้ายเห็นปะมีไหลถนนแต่ไม่ยอมเข้าขับอยู่แบบนี้จนกระทั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยตัดสินใจแซงซ้ายแล้วก็ขับไปเหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้รถพยาบาลที่เคลื่อนย้ายน้องบิ๊กไบค์เนี่ยค่ะอาจจะไปถึงที่โรงพยาบาลช้าหรือไม่
เออ
นี้เหตุการณ์มันตอนกี่โมงแล้วเรากำลังจะไปไหนครับ
ประมาณบ่ายสองโมงสองโมงครึ่ง
ครับ
ทางห้องฉุกเฉิน ให้ผม refer เด็กเข้าเมืองที่โดนระเบิด
ครับ อ๋อ
สี่เลน
ครับ
ทีเนี้ยสิบล้อก็ไม่ยอมหลบเปิดทั้งไฟทั้งเสียงและทั้งบีบแตร
อ่า บีบแตรด้วยก็คือ
ใช่
ทำทุกทางแล้ว
ใช่ก็ยังไม่ยอมหลบ
อืมแล้ว
จนเลนซ้ายโล่งไม่มีรถเลยผมถึงได้โยกแซงออก
ไอไอช่วงที่เราส่งสัญญาณบีบตรงบีบแตรเนี่ยมันเลยเป็นนานมากไหมกว่ากว่ากว่าเราจะตัดสินใจแซงนานใช่ไหม
นานครับ ใช่ตั้งแต่
ค่ะก็เลยต้องตัดนิ้วไปหนึ่งข้อนะคะเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตรวจสอบหาไอ้แก๊งวัยรุ่นที่เอาของแบบนี้มาทิ้งเอาไว้ในพื้นที่ชุมชน